สาวเกรซเจอเซอร์ไพรส์จัดหนักกรี๊ดลั่นผ้าขนหนูเกือบจะหลุดไปแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าดีกรีความสวยและความแซ่บต้องยกให้เขาคนนี้เลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกผิวออร่าอย่างสาวเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้าเจ้าของหุ่นเป๊ะปังสาวผู้ทุ่มเทและมีวินัยในการออกกำลังกายอย่างหนัก ล่าสุดนี้สาวเกรซเจอเซอร์ไพรส์จัดหนักจากเพื่อนสนิทค่ะ บุกไปถึงห้องเซอร์ไพรส์เลย ในยามดึกห้องเธอนั้นก็กำลังเพิ่งอาบน้ำเสร็จด้วยละค่ะโพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่โหดร้ายและทารุณที่สุดแฮชแท็กโห่ร้องกันราวกับสัตว์ป่ามา birthday หรือมาคะแฮชแท็กใจคอทำด้วยอะไรกันเนี่ยแฮชแท็กกำลังจะอาบน้ำเลยเจ้าเอ้ยเพื่อนๆรักเรามากค่ะทางทีมงานก็ขออวยพรให้สาวเกรซนั้นมีความสุขมากๆ Happy Birthday ค่ะ